แดงเฟอร์รี่เข้าใหม่นะครับ รถเจ้าของซื้อมือสดเงินสดมานะครับเจ้าของมือเดียวเท่านั้น เครื่องดีเลยครับเงียบๆท่อแท้นะครับ ดาวโวแท้นะครับ โช้คหลังแท้นะตัวท็อปนะมีซับแทงนะครับ ปรับได้สองจุดนะครับ พร้อมตัวกันขโมยนะครับ สีไม่มีตำหนินะครับ แดงเฟอร์รี่ ซูเปอร์บูยังอยู่นะโอเค ดาวเก้าพันเก้านะครับ เงินสดลดได้นะครับไม่รวมค่าจัดโอนนะครับ ค่าจัดโอนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสามถึงหมื่นแปดพัน นะครับประมาณนี้ สองหมื่น กว่ารับรถ เครื่องเดิมนะครับ น้ำมันเดิมนะครับเก้าห้ายี่สิบ เจ้าของมือเดียวนะครับภาษีไม่ขาด ไม่มีชนแน่นอนครับคันนี้เช็คหมดแล้วนะครับ รับประกันนะครับไม่มี ชนโครงไม่พ่นซ่อมไม่มีตัดต่อนะครับ กันให้เลยนะครับการันตี โอเค เอาคลิปไปดูกันก่อน รูปเราสักครู่ฮะกำลัง รอทำคลิปเสร็จก็เดี๋ยว ต่อด้วยรูปเลยนะครับขอบคุณครับ